ระบบสุริยะซึ่งเปรียบเสมือนหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ได้กลายเป็นระบบที่ดาวฤกษ์ศูนย์กลางมีบริวารเป็นดาวเคราะห์เพียงแปดดวงเมื่อสหภาพดาราศาสตร์ระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ ยู ลดสถานะของดาวพลูโตจากดาวเคราะห์ดวงที่เก้า กลายเป็นเพียงดาวเคราะห์แคระไปตั้งแต่ปี สองพันหก อย่างไรก็ตามมีนักดาราศาสตร์จำนวนไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจดังกล่าวบางส่วนก็ยังคงมีความหวังอยู่ว่าระบบสุริยะจะกลับมามีดาวเคราะห์บริวารครบเก้าดวงได้อีกครั้ง หากการตามหาดาวเคราะห์ X วัตถุอวกาศลึกลับที่ยังค้นหาไม่พบสามารถจะประสบความสำเร็จในเร็ววันโดยก่อนหน้านี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่ามันน่าจะซ่อนอยู่แห่งใดแห่งหนึ่งที่สุดขอบระบบสุริยะ ดาวเคราะห์ X หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า Planet Nine เป็นสมมุติฐานที่นักดาราศาสตร์ตั้งขึ้นหลังพบข้อสงสัยหลายเรื่องเกี่ยวกับวัตถุในห้วงอวกาศที่อยู่ห่างไกลเลยดาวเนปจูนออกไปมากซึ่งวัตถุเหล่านี้อยู่ในแถบไคเปอร์ที่เป็นอาณาเขตรอบนอกของระบบสุริยะหรือไกลยิ่งกว่านั้น วัตถุอวกาศดังกล่าวได้แก่ดาวเคราะห์แคระจำนวนหนึ่งซึ่งเริ่มมีการค้นพบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาโดยนอกเหนือจากดาวเคราะห์แคระพลูโตแล้วยังมีเอริส เซตนา และดาวเคราะห์แคระอื่นๆที่ชื่อยังเป็นเลขรหัสอยู่อีกหลายดวงด้วย เมื่อสังเกตดูพฤติกรรมของดาวเคราะห์แคระที่อยู่ห่างไกลเหล่านี้จะพบได้ว่ามันมีวงโคจรที่แปลกประหลาดผิดไปจากดาวเคราะห์อื่นๆในระบบสุริยะอยู่บ้างโดยนอกจากเส้นทางโคจรจะเป็นวงรีที่มีขนาดใหญ่มากแล้วยังมีการเกาะกลุ่มกันในหมู่ของดาวเคราะห์แคระรอบนอกซึ่งวงโคจรของพวกมันอยู่ในระนาบที่แตกต่างไปจากวัตถุอื่นๆที่โคจรวนรอบดวงอาทิตย์ การตรวจสอบด้วยแบบจำลองคอมพิวเตอร์ซึ่งเลียนแบบการเคลื่อนไหวของวัตถุต่างๆในระบบสุริยะชี้ว่าพฤติกรรมในการโคจรของดาวเคราะห์แคระรอบนอกดังกล่าวนอกจากจะเกิดขึ้นด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงที่มาจากดวงอาทิตย์แล้วยังน่าจะได้รับอิทธิพลจากดาวเคราะห์ขนาดใหญ่อีกดวงหนึ่งด้วยแต่ดาวเคราะห์นี้ไม่ปรากฏอยู่ในสารบบหรือบัญชีรายชื่อดาวบริวารของระบบสุริยะในปัจจุบัน นี่คือที่มาของสมมุติฐาน Planet Nine ซึ่งแบบจำลองคอมพิวเตอร์ข้างต้นได้ทำนายไว้ว่ามันน่าจะมีมวลมากคิดเป็นอย่างต่ำ สี่ถึงแปด เท่าของมวลโลกและน่าจะมีขนาดเล็กกว่าดาวเนปจูนเล็กน้อยทั้งน่าจะมีสภาพก้ำกึ่งระหว่างดาวเคราะห์ที่เป็นหินแข็งแบบด้านในของระบบสุริยะกับดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์อย่างเช่นดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์และดาวเนปจูน นักดาราศาสตร์ประมาณการว่าดาวเคราะห์ที่อาจเป็นบริวารดวงที่เก้าของระบบสุริยะนี้ตั้งอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์ยิ่งกว่าดาวเนปจูน ยี่สิบ เท่า หรือคิดเป็นระยะทางราว เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านกิโลเมตรจากดวงอาทิตย์ ซึ่งจะทำให้มันมีคาบการโคจรวนรอบศูนย์กลางระบบสุริยะที่ยาวนานถึง สองหมื่น ปีต่อรอบเลยทีเดียว ดาวเคราะห์ที่มีลักษณะแปลกประหลาดเช่นนี้ไม่เคยมีมาก่อนในระบบสุริยะ แต่สำหรับระบบดาวอื่นๆและดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่พบได้ทั่วไปในจักรวาล ดาวที่มีลักษณะแบบเดียวกับ Planet Nine นั้น ถือเป็นวัตถุอวกาศธรรมดาที่หาพบได้ง่ายมาก แต่ด้วยเหตุที่มันอยู่ห่างออกไปไกลโพ้นในพื้นที่ของห้วงอวกาศระหว่างดวงดาวที่หนาวเย็นและมืดมิด การค้นหาดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่สะท้อนแสงดวงอาทิตย์ได้เพียงริบหรี่ในพื้นที่กว้างใหญ่ จัดว่าเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม กล้องโทรทัศน์หลายแห่งบนโลกยังพอมีศักยภาพที่จะค้นหาดาวดวงนี้ได้ เช่นกล้องโทรทัศน์เคกขององค์การนาซาและกล้องโทรทัศน์ซูบารุของญี่ปุ่นที่ฮาวาย แต่จะต้องหันกล้องโทรทัศน์ไปยังทิศทางที่ถูกต้องบนท้องฟ้าในคืนเดือนมืดในช่วงเวลาที่เหมาะสมของปีเท่านั้น ล่าสุดทีมนักดาราศาสตร์ชาวสเปนยังได้ค้นพบหลักฐานเพิ่มเติมที่ยืนยันถึงการมีอยู่ของ Planet Nine รวมทั้งคาดการณ์ถึงตำแหน่งที่ตั้งของมันอย่างคร่าวๆได้ โดยมีการตีพิมพ์ผลการศึกษาดังกล่าวลงในวารสาร Astrophysical Journal เมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ทีมผู้วิจัยได้ติดตามเส้นทางการโคจรของอุกกาบาต ซี เอ็น อี โอ เอส สิบสี่ ก่อนตกลงในมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อปี สองพันสิบสี่ เนื่องจากเป็นวัตถุอวกาศชิ้นแรกที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าเดินทางมาจากห้วงอวกาศนอกระบบสุริยะ อย่างไรก็ตาม การที่อุกกาบาตนี้พุ่งตรงมายังโลกด้วยความเร็วสูงถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อวินาที ชวนให้สงสัยว่ามันน่าจะได้รับแรงเหวี่ยงเสริม หรือถูกกระทำด้วยแรงโน้มถ่วง ที่เป็นอิทธิพลของดาวเคราะห์ดวงใดดวงหนึ่งที่ด้านนอกของระบบสุริยะ ซึ่งอาจเป็นดาวเคราะห์ลึกลับดวงที่เก้าที่นักดาราศาสตร์ตามหาอยู่ก็เป็นได้ ผลการเปรียบเทียบเส้นทางโคจรของอุกกาบาต ซี เอ็น อี โอ เอส สิบสี่ กับวงโคจรที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดของ Planet Nine โดยใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ย้อนรอยเส้นทางกลับไปยังจุดกำเนิดของวัตถุทั้งสอง ทำให้ทีมผู้วิจัยพบว่าอุกกาบาตดังกล่าวกับดาวเคราะห์ลึกลับมีเส้นทางที่ทับกันได้สนิทพอดี ซึ่งยืนยันถึงความน่าจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทั้งสองได้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันมาก่อน เช่นมีการโคจรเฉียดเข้าใกล้และถูกเหวี่ยงจนมีความเร็วเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาราว สามสิบถึงหกสิบ ปีที่แล้ว จากการคำนวณด้วยข้อมูลข้างต้น ทีมนักวิจัยของสเปนฟันธงว่า Planet Nine หรือดาวเคราะห์ดวงที่เก้า ซ่อนอยู่ในห้วงอวกาศที่ใกล้กับจุดบรรจบของสามกลุ่มดาว ซึ่งได้แก่กลุ่มดาวแกะ กลุ่มดาววัว และกลุ่มดาววาน ซึ่งการทำนายนี้จะถูกต้องเป็นจริงหรือไม่ ยังคงต้องรอดูกันต่อไป